คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย ดี ยี่สิบสี่ Coffee กาแฟที่กินแล้วดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เราลุยกันเลยดีกว่าไหมสายแรกน้องฟ้าทำมือโอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณน็อตซี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
มากับเรื่อง
ครับ
สัมภเวสีผีตามตัวนะคุณน็อตนะ
ครับผม
โอ้โห เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวไง
อา
ฝากเล่าประประสบการณ์ตรงไหมเพราะว่าย้อนกลับไปนานอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่รับฟังมานานมาก ๆ นานแบบ นานมากอะ <chuckles>
มามากเลยใช่ไหมโอเค
ครับผม ก็คือ ก็คือเป็นเรื่องที่เรา เราฟังแล้วเรา เรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ แสดงว่า คือ คือฟังแล้วมันรู้สึกว่า มัน มันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยไปเลยนะ
ครับ
เออ ก็คือ อะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
เริ่มเลยแล้วกันเนาะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับคุณน็อตครับ
อา โอเคครับๆ
ครับ
อ่า งั้นก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านอีกทีนะครับ ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ เอ่อ รับฟังมาเมื่อนานมาแล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า อ่า สมมุติให้คนที่เล่าเนี่ยเขาชื่อคุณเอ เหมือนเดิมแล้วกันชื่อคุณเอแหละง่าย
ครับ ครับ
ๆ อ่า ก็คือเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณเอ ตอนนั้นเนี่ยคุณเอเขา เอ่อ เพิ่งไปทำงานในที่หนึ่ง แล้วก็เขาเลิกงานเสร็จ เขาก็กลับบ้านมานะครับ บ้านเขาเนี่ยจะอยู่ในซอยเข้าไป เหมือน ข เป็นซอยเข้าหมู่บ้าน อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันค่อนข้างลึกนะครับ ก็คือว่าคุณเอเนี่ยเขาก็จะกลับบ้านมาช่วงดึก ๆ อย่างเงี้ย เกือบทุกวันนะครับ ก็คือเลิกงานแล้วก็กลับมาช่วงประมาณแบบใกล้ ๆ เที่ยงคืน หลังเที่ยงคืน อะไรอย่างเงี้ย เป็นประจำทุกวัน แต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งที่คุณเอเขากลับมาเหมือน เหมือน เหมือนกันอย่างเงี้ยแหละ ดึก ๆ อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขารู้สึกแปลก ๆ ว่า อยู่ ๆ ตอนที่เขาเดินมาเนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันแปลก ๆ มันเหมือนมันจะมี มีพายุ เหมือนมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย โดยมันจะมีลมอะพัดมาอื้ออึงนะครับ
ครับ
พอสักพักหนึ่งเนี่ย เขาเดินอยู่เนี่ย พอสักพักเนี่ยมันก็มีเสียงเหมือนคนเดินตามมา เป็นเสียงฝีเท้านะครับ
อืม
ฮัลโหล ครับ
ครับผม คุณน็อต
อา ๆๆก็
ก็คือลมตอนระหว่างเดินเนี่ย
ก็คือ
หรือลมมันจะแรงผิดปกติมาก ถูกต้องไหม
ใช่ อยู่ ๆ มันก็เหมือน เหมือนฝนจะตกอย่างงั้นน่ะครับ แล้วมันก็จะมีลม
อ๋อ โอเค
ลมพัดมาแรง ๆเขาก็รู้สึกว่ามันแปลก
ครับ
ๆ นิดหนึ่ง
อืม
แต่อยู่ ๆ อะ เดิน เดินอยู่เนี่ย มันก็มีเสียงเหมือนฝีเท้าคนน่ะเดินตามมา
ครับ
เขาก็หันไป แต่มันก็ไม่มีใครนะ หันไป เขาก็งง ๆ นิดหนึ่ง แต่ก็เดิน เดิน เดินต่อไป ทีนี้ มันก็ยังมีเสียงเดินตามมาอยู่อะ
ครับ
เออ เสียงเดินตามเนี่ยมันก็ยังตามมาเรื่อย ๆ ตามมาเรื่อย ๆ พอสักพักหนึ่งก็ หันไปก็ไม่เห็นอีก เขาก็เลยใจไม่ดีแล้วก็เลยจากเดินเป็นวิ่งแล้วทีนี้ก็
ครับ อืม
วิ่ง ๆ ๆ ๆ ไปจนถึงบ้าน เขาก็รีบเข้าบ้านไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขา เขาก็พยายามชะเง้อมอง มองออก จะ ง ชะเง้อมองอะว่า ตกลงมันมีใครวิ่งตามมาไหม ก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ดีนะ
ครับ
เออ เขาก็เลยกลับเข้าบ้าน คืนนั้นก็ไม่มีอะไรนะ ก็ผ่านคืนนั้นไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็นอนปกติไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะครับ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานเหมือนเดิมครับ คุณเอเนี่ยเขาก็ไปทำงานเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไร แล้วกลางดึกคืนนั้นน่ะ เขาก็กลับ กลับมาจากทำงานน่ะ ก็เหมือนเดิมมาลงรถเมล์ที่เดิม แล้วก็เดินกลับเข้ามาในซอยเหมือนเดิมเลย
อืม
แล้วก็พบว่า คืนเนี้ยก็เหมือนเมื่อคืนอีก คือเดิน ๆ อยู่ดี ๆ บรรยากาศก็แปลกไป แล้วก็มี มีลมพัด ๆ มาอีก
ครับ
เออ แล้วเขาก็เอาอีกแล้ว ได้ยินเสียงเดินตามอีกแล้ว อันนี้คืนที่ สอง แล้วนะ ที่เจอแบบเนี้ย
ครับ
ครับผม เขาก็เลย เอาวะ มันต้องรู้ให้ได้อะว่า ว่า ว่ามันยังไง เขาก็พยายามจะมอง หัน หันไปมองนะ แต่เสียงเดินมันก็มีแต่เสียงเดินไง มันก็ไม่มี ส ใครอะ แล้วมัน มัน บรรยากาศมัน มันก็วังเวง แต่ว่ามันมีเสียงลม เสียงอะไรอย่างเงี้ย กระหน่ำมาตลอดเลย เขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไหวว่ะ เออ จะอะไรก็ช่างแล้วกัน ก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านเหมือนเดิม ทีนี้ไอ้จังหวะที่เขาวิ่งกลับไปบ้านอะครับ คือเขาอะเข้าบ้านไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องอธิบายนิดหนึ่งว่า ลักษณะบ้านของคุณเอเขาเนี่ย คือบ้านเขาเนี่ยเดิมเขาทำเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ คือบ้านเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเป็นลานโล่ง ๆ อะคุณแบงค์
ครับ
นึกออกไหม ก็คือว่ามันก็จะเป็นลาน ลาน ลานแบบโล่ง ๆ แล้วเขาจะโรยหินกรวดเป็นเม็ดเล็ก ๆ อะ
อืม
โรยหินกรวดเป็นเม็ดเล็ก ๆ ไว้เป็นที่สำหรับจอดรถอะ
ครับ
ครับ แล้วคือห้อง ห้อง ห้องที่ของ ห้องของเขาเนี่ย มัน มันเป็นห้อง ห้องออฟฟิศเก่า ซึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ด้านหน้า อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะอยู่ทาง ทาง ทาง ทางด้านหน้าของตัวบ้านพอดีแล้วก็อยู่
ครับ
คือ คือติด ติดอยู่กับด้านนอกตัวบ้าน อย่างงั้นน่ะ
ครับ
แล้วประตูเขาเนี่ยจะเป็นประตูกระจก เขาก็รีบวิ่งเข้าห้องเลยนะ แล้วเขาก็ปิดประตู ทีนี้พอเขาเข้าห้องไปแล้วอะ ประตูเขาเนี่ยมันเผอิญว่ามันเป็นประตูกระจกครับ แต่ว่าคือคุณเอเนี่ยเขา
ครับ
เขาเอาทำเป็นม่านอะครับ ปิดลงมาครึ่งหนึ่ง ปิดกระจกลงมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมองออกไปข้างนอก เห็นลอดออกไปอะ เห็นข้างนอกได้
ครับ
เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นม่าน ม่านอยู่ครึ่งประตู เขาก็ ก็ไม่เข้าใจว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก ทำไมมันมีเสียงเหมือนคนตามมา แต่พยายามมองแล้วมันก็ไม่มี ไม่เห็นจะมีใครเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะ แม้เขาจะเข้าห้องไปแล้วครับ ก็ปรากฏว่าเสียงเดินน่ะ มันก็เป็นเสียงย่ำ ย่ำไอ้หินกรวดน่ะ เดินเข้ามา เข้ามาทางหน้าห้อง แล้วก็เดินผ่านไปเดินผ่านมา อยู่ทางแถวหน้าห้องเขาอะ
ครับ
เดินอยู่อย่างงั้นน่ะครับ
ครับ
เดินอยู่ก็เป็นเวลาสักพักหนึ่ง เขา เขาก็ คือ คือเขาก็ คือตอนนั้นน่ะเขากลัวแล้ว เขารู้สึกว่ามันผิดปกติมากเลยว่า ว่ามัน มันคือ มันคือใคร แต่จะ ไอ้ครั้นจะเปิดออกไปอะ ถ้าเป็นเรา เราก็ อะ เป็นคุณแบงค์ คุณ คุณแบงค์จะกล้าเปิดออกไปประจันหน้าทันทีเปล่าล่ะ
ก็ยังไม่กล้าก็ต้องดู
เออ
เอ่อลาดเลาก่อนครับลาดเลาก่อนครับ
เออก็ยังไม่กล้าไง ทีนี้ คือ คือเขาอะไม่แน่ใจแล้วว่าคนหรือเปล่า แต่ทีนี้เนี่ย พอเขามองไปอีกทีเนี่ย เขาเห็น เขาเห็นเป็นคน เขาเห็นว่าเป็นคนครึ่งตัว
อืม
นะครับ ใส่กางเกงยีน
ครับ
เก่า ๆ แล้วก็รองเท้าหนัง เก่า ๆ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูนั้นน่ะ เพราะว่าผ้าม่านมันจะเห็น คือมันปิดอยู่ข้างบน แล้วมันจะเห็นแค่ครึ่งเดียว
อืม
เขาก็ตกใจ เขาก็ถอย ถอย ถอยออกมาก่อน ถอยออกมาแล้วก็ไป ไป ไปหลบอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเตียง เพราะว่าเตียง เตียงเขาจะเป็น อยู่ อยู่ฝั่งด้านในของห้องอะครับ
ครับ
เขาก็เลยหลบ หลบอยู่อย่างงั้นน่ะ เฮ้ย ใครวะ กลัว คือใจเขาอะก็กลัว กลัวว่าคนคนนี้ เฮ้ย มันจะมี จะบุกมาไหม หรือจะมีอาวุธ หรือจะอะไรไหม
อืม
เขาก็เลยพยายามตะโกนถามว่า ป เป็นใคร มีอะไร อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ไม่ว่าจะถามยังไง คนคนนั้นน่ะก็ยืนอยู่อย่างงั้นน่ะเฉย ๆ คือเรา เราก็เห็นเป็นคนยืนอะครับ ยืนนิ่งเลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยเห็น ที่เห็นคือเป็นลักษณะของคนที่ยืน ยืนตรง ๆ ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูกระจกนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ ไม่ ไม่เคลื่อนไหว ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ส่งเสียง ไม่อะไรเลย
ครับ
เขาก็เห็นท่าไม่ค่อยดีแหละ เขาก็ เอ๊ะ มันผิดปกติ จนกระทั่งเวลามันผ่าน ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีก็แล้ว เกือบ ยี่สิบ นาทีก็แล้ว ก็ยังยืนอยู่อย่างงั้นน่ะคุณแบงค์ ไม่ไปไหนเลย
ครับ
ยืน ยืนแบบนิ่งไม่ไหวติงเลยนะ เขาก็เลย จะเอาไงดีวะ ตัวเองก็ไม่กล้า กล้าจะขยับไปทำอะไร ก็อยู่อย่างงั้นน่ะ แล้วทีนี้เนี่ย อยู่ดี ๆ อะ อยู่ดี ๆ อะ เขาก็รู้สึกว่า เนี่ยมันนานขนาดเนี้ย แล้วมันไม่ไหวติงขนาดเนี้ย มันไม่ใช่คนธรรมดาแน่ ทีนี้เขาก็เลยแบบพยายามสวด พยายามสวด แล้วก็ไปคว้า คว้าพระอะ เพราะว่าเป็นวันที่เขาอะลืมใส่พระออกไป
อ๋อ ครับ
เออ คือทุกทีอะเขา เขาจะมีพระ ซึ่งเขาไม่ได้ระบุหรอกว่า ว่า ว่า ว่าเป็นพระอะไรอะนะ เขาจะเป็นสร้อยพระที่เขาแขวนเป็นประจำอยู่แล้วในการออกไปข้างนอก ไปทำงาน ไปไหน ๆ อย่างเงี้ย แต่วัน วันนั้นน่ะดันลืมไง แล้วเพิ่งมาเห็นว่า อ้าว ลืมเอาพระใส่ไปตั้งแต่เช้านี่หว่า
ครับ
เนี่ยเพิ่งจะเห็น เขาก็เลยรีบเอาพระอะมาคล้องใส่เอาไว้เลย
ครับ อืม
แล้วก็พยายามสวด พยายามสวด พยายามสวด แต่เงานั้นก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่อย่างงั้นน่ะ เขาก็สวด สวดไปสวดมา คือด้วยความเหนื่อย ด้วยความล้าอะไรก็ตามแต่อะ ก็เลยเผลอหลับไปตรงข้างเตียงนั้นเลย ครับผม
ครับ
พอเช้า อะ โอเค เช้าแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ทุกอย่างก็หายไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เขาก็เลยไปถามกับลุงว่า เนี่ย ว่าลุง ลุงเนี่ยเขาเจออย่างเงี้ย ไปถามกับลุงเขาอะนะครับ ลุงเขาก็รู้สึกว่า เออ มันแปลก ปกติบ้านเราอะ ถ้าปิดประตูแล้วใครมันก็ มัน มันไม่มีใครเข้าบ้านมาได้หรอก เออ แล้วศาลพระภูมิอะก็มีศาลพระภูมิอยู่ข้างหน้าเลย แล้วศาลใหญ่ด้วยนะ
ครับ
เออ แล้วถ้าเกิดเป็นผีเป็นอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ามาได้ยังไง ก็ลุงเขาก็สงสัยเหมือนกัน ก็พอ พอ พอช่วง พอช่วง ส สายสักพักหนึ่งเนี่ย วัน วันนั้นเขา คุณเอเขาก็หยุดพอดีอะครับ เขาก็เลย ออก ออกไปหาหลวงลุงอีก อีกท่านหนึ่งอะครับ ซึ่งหลวงลุงเนี่ยท่าน ท่านก็เป็นพี่ชายของคุณลุงของคุณเอเนี่ยแหละ
ครับ
เอ่อ คือเป็นญาติ ๆ กันเนี่ย ท่านก็บวชอยู่ในวัดที่ไม่ไกลจากบ้านมากนะครับ ทีนี้เนี่ย พอไปถึงเนี่ย ถึง ถึงกุฏิปั๊บเนี่ย หลวงลุงอะท่านก็นั่ง นั่งอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงใต้ถุนกุฏิพอดีอะครับ แล้วท่านก็ทักเลยบอก เออ อา ท่าน ท่านออกปากทักคุณเอเลยว่า "อา โดนมาสินะ อะ มาเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน" คือ คือ คือเหมือนท่านรู้เลย ทุก ท่าน ท่านรู้ทุกอย่างเลย เออ คุณเอก็เลยถามว่า "เนี่ยเจอมาแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าตกลงมันอะไรยังไง ทำไมถึงเจอ แล้วทำไมถ้าเกิดเป็นผี ทำไมถึงเข้าไปในบ้านได้
อืม ครับ
" อา อันเนี้ยเป็นปริศนาแล้วว่า เออ ผีแล้วมีศาลพระภูมิมีอะไร ทำไมเขายังเข้ามาในบ้านได้ หลวงลุงท่าน ท่านก็หัวเราะ แล้วท่านก็บอกว่า "ก็เป็นเพราะเอ็งอะไม่ได้ใส่พระออกไปไง" นั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยเพราะเองการการที่เราไม่ใส่พระออกไปเนี่ย
อืม
เวลาวิญญาณหรือสัมภเวสีอะไรพวกเนี้ยเขาเห็นน่ะ เขาจะสามารถตามโดยแฝงเข้ามาในร่างเราอะแล้วก็เข้าบ้านเรา ในขณะที่เราอะกำลังเข้าไปในบ้านเนี่ย ได้ คือแฝงมากับตัวเราอะครับแล้วเขาจะผ่านผ่านพระภูมิเจ้าที่ได้หมด
ครับ
เออเป็นประมาณนั้น เราเราฟังเราก็เลยอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเหรอแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่พระนี่เสี่ยงนะออกไปอ่ะ
มันแล้วแต่คนผมว่ามันแล้วแต่คน
เออ
แต่บางที
ไม่เขาบอกอย่างนี้เขา
แบบบางที รดวงเราจะตก
อ่า
อย่างเงี้ย คุณน็อตไง
ใช่ใช่ใช่หลวงลุงท่านก็บอกว่า
บางทีแบบจังหวะดวงไม่ดีอืม
ใช่ฮะหลวงลุงท่านบอกว่าเองอ่ะมันดวงตกช่วงนี้พอดี
อืม
แล้วคือพลังมันมันเหมือนกับว่าเขาเลยยิ่งแฝงมาได้ง่ายขึ้นซึ่งปกติอ่ะเขาก็แฝงมาไม่ได้หรอกแต่พอเองดวงตกแล้วยังลืมใส่พระอีกนั่นแหละเขาถึงแฝงเข้ามาได้ดีนะเขาเข้าไปในห้องไม่ได้เพราะว่าในในห้องอ่ะมีทั้งหิ้งพระมี
ครับ
มีทั้งของศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
เออไม่งั้นน่ะเขาตามเข้าไปในห้องได้นะเพราะวิญญาณนี้ค่อนข้างแรง
อืม
เออ บางทีอ่ะมันจะมีวิญญาณแรงๆอย่างเงี้ยมามาเพราะเขารู้ว่าเราดวงตกไง
ครับ
เขาจะตามติดเลย
ครับ
ครับประมาณนี้แล้วเขาคุณเอเขาก็ยังบอกว่าโหเนี่ย โหดี ก็ยังดีนะครับหลวงลุงที่ผมไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นผีโหถ้าขืนผมรู้ว่าเป็นผีนะ ช็อกตายแน่
<chuckles> อืม
เขาเขาก็บอกงี้หลวงลุงท่านก็หัวเราะท่านก็บอกว่าก็ดีแล้วล่ะที่เองไม่รู้ นั่นน่ะ ถ้าเกิดเองเห็นเขาเต็มเต็มอ่ะไม่ได้เห็นเขาแค่ครึ่งตัวแล้วเห็นเขาเต็มเต็มอ่ะเองช็อกตายแน่เพราะเขามาเขามาไม่มีหัวนะ
โอ้โฮ มาครึ่งตัวไง
หลวงลุงเขาบอกประมาณเนี้ย
เออ ครับ
เขาอะไรนะฮะ
มาครึ่งตัวไง มาตอนแรกอะ
คือคือเขาหลวงลุงท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยสัมภเวสีเนี่ยคือเหมือนเขาไม่มีหัว
ครับ
อาจจะตาเป็นเพราะว่าตายตายเพราะไม่มี หัวขาดไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่คือเขามาแบบเขาตายยังไงเขาก็มาอย่างนั้นไง
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
บอกว่าขืนคุณเอเห็นนะมีมีโอกาสช็อกมีโอกาสนั่นอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เขามาแบบนั้นเลยแล้วดีแล้วบุญมากที่เขาเข้าห้องไม่ได้นะ เออถ้าเขาเข้าตามเข้ามาได้ก็เดือดร้อนเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าว่าวิญญาณแรงๆมันทำอะไรกับกับเราได้บ้างไง
อืม ครับ
เออประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็เลยเป็นทฤษฎีใหม่ว่าเออถ้าเกิด ถ้าเป็นไปได้นะ พยายามใส่พระก็ดี พยายามใส่พระหน่อยก็ดีอย่าลืมเพราะว่าเราไม่รู้ไง
ครับ
เราจะไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ดวงตกเมื่อไหร่ดวงดวงคือ บทมันจะตกมันก็ตกอ่ะเพราะว่ามันไม่มีทางรู้ไงถ้าเกิดดวงตกแล้วเผอิญไม่ได้ใส่พระอีกแล้วถ้าเกิดวิญญาณแรงๆอย่างเงี้ยมันตามได้อะก็ ก็แย่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
ก็เลยเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่เออว่ะ <chuckles>
สำหรับใครที่ใส่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย
น่ากลัวอยู่
ก็จะมีครูบาอาจารย์นั่นแหละคอยคุ้มครอง
เออ
อย่างแบงค์เนี่ย แบงค์ใส่เป็นประจำถ้าวันไหนแบงค์ไม่
ใช่ครับ
ถ้าวันไหนแบงค์ไม่ได้ใส่พระเนี่ย มันก็จะ แบงค์ก็จะรู้สึกแบบว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยดี ถ้าวันไหนแบงค์ไม่ได้ห้อยพระอะนะครับ
ใช่ ๆ
คือผมก็เลย คือนอกจากผม ผมมีสร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะมีแหวนด้วย ก็จะเป็นแหวนหยกของครูบาอาจารย์อะนะครับ
อืม
ผมก็จะกันไว้ เผื่อวันหนึ่งผมลืมแหวน ผมก็จะสร้อย วันไหนผมลืมใส่สร้อย
ใช่
ผมก็อาจจะมีแหวนอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็น
คือคงไม่ลืมครับ
อืมคงไม่ลืม <chuckles> คงไม่ลืมทั้งหมดแต่บางครั้งก็ก็ลืม
ไม่พร้อมกัน
<chuckles> ถ้าวันไหนลืมทั้งหมดเลยนะ
เออแต่มันมี มันมี ใช่ ๆ มันมีแหละบ้าง
เออ
มันมีบ้างแหละที่ลืม เออแต่
ใช่
แต่ แต่ก็เนี่ย คือ คือเรื่องเนี้ย ที ทีแรกอะ ผม ผมเล่า ผมเล่าอาจจะเล่าไม่น่ากลัวเท่าไรนะ แต่ตอน คือ คืออย่างที่ตอนเขาเล่า เล่า เล่า ฟังเขาเล่าอะเออมัน
ครับ
มัน มันแบบ เขาเจออย่างงี้แล้ว เออ มัน มัน มันสยองเหมือนกันตอนที่ โอ้โฮ วิญญาณตามติด ติดน่าดูเหมือนกันน่ะ เออจะเอาให้ได้อะ
สยองครับ การเจอผีแบบเนี้ยนี่คือการเจอผีจริง
เอออะไรอย่างเงี้ย
ๆ เลยที่แบบมาแบบมาเห็นจะ ๆ มาเห็นแบบนี้
ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เขาบอกว่าเห็นเห็นเห็นมายืน
ผมเข้าใจ
เห็นแค่ครึ่งตัวอย่างงั้นน่ะ
อืม
เออ
ผมเข้าใจเลย
ซึ่งก็ดีนะที่เขาบุกเข้ามาไม่ได้ เออ ดีนะที่เขาบุกมาไม่ได้ บุกเข้ามาได้นี่ นี่น่ากลัวมาก <chuckles>
มันก็คงมีเจ้าที่เจ้าทางของสถานที่จุดนั้นน่ะนะครับ
ครับ ใช่
การที่จะมาทำอะไร มาทำอะไรเราได้จนเกินไปเนี่ย มัน มันจะต้องไม่ใช่วิญญาณหรือว่าสัมภเวสีปกติแล้ว อาจจะเคยมี มีบุญมีกรรมร่วมกันมา
ครับ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรตามความเชื่อนะครับ
เออมันก็จริง มันก็ส่วนหนึ่งอืม
อ่าเป็น มันแต่ถ้าเป็นสัม สัมภเวสีธรรมดาเนี่ย ผมก็ว่าก็ประมาณนี้แหละครับ มาหลอก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำได้มากกว่านั้นน่ะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่
อันนี้ในความเชื่อของผมอะนะครับ เรื่องมีประมาณนี้นะคุณน็อตนะ
ใช่ครับ
นี่มันก็ทำให้ผม
ก็คือจะประมาณ
มันทำให้ผมที่แบบ
อือฮึ
ไม่อยากจะลืมห้อยพระเลย เป็นสิ่งที่ผมกลัว
ก็เหมือน ๆ กัน
เป็นสิ่งที่ผมกลัวในแต่ละวันมากเลยนะ
ครับผม
กับการลืมห้อยไปไหน ห้อยแบบครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเนี่ย
<chuckles>
เชื่อเปล่าเวลาแบงค์ไปต่างจังหวัดนะ สิ่งแรกที่ ที่แบงค์จะต้องโฟกัสเลยนะ ก็คือพวกไส้
เออ
เอ่อ พวก ส ไส้อะไรล่ะครับ ไม่ใช่แล้ว ไส้ป ปอบเหรอครับ ก็คือพวกสร้อย
<chuckles>
สร้อยพระ ครูบาอาจารย์ เอ่อ แหวน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องติดตัวไป
อืม
นี่เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นความเชื่อของแบงค์เองว่า ยิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยผมยิ่งจะต้องโฟกัสอะไรพวกนี้เป็นพิเศษเลยว่า
อืม
ผมห้อยมาไหม ผมเตรียมหรือยัง หรืออะไร แล้วผมจะมีลูกประคำ
อืม
คุณน็อต เวลาแบงค์เดินไป เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย แบงค์จะมีลูกประคำอีกหนึ่งสิ่งที่แบงค์จะต้องเอาไปด้วยทุกครั้งเลย
อืม
อืม เวลาเดินทางไกลอะนะครับ
อืม
อืม ขอบคุณมาก ๆ สำหรับเรื่องนี้มันก็ทำให้ผมย้ำว่า
ครับๆ
เออ สิ่งที่ผมคิดในทุกวันน่ะมันถูกต้องแล้ว
เออ
คือคุณห้ามลืม
เหมือนกันเลย
ห้ามลืม
เออ
ห้อยพระ ห้อยสร้อยของครูบาอาจารย์
แต่
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ อย่างที่คุณน็อตพูดอะพูดถูกเลยว่า
<chuckles> ใช่ๆ
เราไม่รู้หรอกว่าจังหวะไหนเนี่ยเราไปเจอลมเพลมพัด
ใช่ครับ
จังหวะไหนเราจะดวงตก
ใช่ ๆ
สติไม่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อะไรอย่างเงี้ยนะคุณน็อตเนาะ
ครับ
เออ
ไอ้ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องลมเพลมพัดเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วจริง
ครับ
เออ คือ คือเราฟังดู คือ บทมันจะแบบพัดมาโดนอะ คือมันโดนจริง ๆ นะ
ไม่รู้มันมายังไง
คือมันคือถ้ามัน เราไม่ได้มีอะไรป้องกันอยู่อะ โดนคือโดนจริง ๆ แล้วมันแบบ โอ้โฮ พอโดนแล้วมันเรื่องยาวอะ ไม่รู้จะยังไงเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพัดมายังไงวะไอ้พวกอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่เคยเจอนะครับแต่ว่าเราไม่ลบหลู่ดีกว่าเพราะมันเพราะมันมีคนที่เจอแบบนั้นจริงๆนะฮะคุณอ๊อฟมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมครับวันนี้
โอเค เออ อืม ใช่ๆ ๆ ครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่า เอ่อ อย่าง อย่างถ้าเนี่ย เดี๋ยว คือจริง ๆ อะจะ จะมีเป็นเรื่องย่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องมันเป็นเจอแบบ คือ คือมันเจอเป็นครั้ง ๆ ไปไง มันจะไม่ยาว
ได้
มันจะไม่ได้เป็น Story อะไรเยอะอะ มันเจอเป็นครั้งต่อครั้งอะครับ
เอาเดี๋ยวรวบรวมมา
ก็เลย ก็เลยไม่รู้จะเล่ายังไง <chuckles>
รวบรวมมาหรือหรือเดี๋ยวผมอวยพรดีไหมให้เจอผียาวๆ
อา ได้ เออ โอ้โฮ นี่ถ้าเกิดว่า ขืน ขืนถ้าเกิดเป็นเจออย่างงั้น โอ้โฮ คือก็เคย เคย เคยมีอยู่ทีหนึ่งที่แบบว่าเจอแล้วแบบ เฮ้ย เจอแล้วค่อนข้างช็อกเหมือนกันน่ะ คือ คือตื่นมาแล้วมันเหมือน มันเหมือนมีคนนั่งอยู่ชิดตัวเราอะ
อาอะฮะ
ที่นอนอยู่อะ
ครับ
เป็น เป็นนั่ง นั่งแบบ นั่งชันเข่าอะ แล้วก้มลงมามองอะ แต่ว่ามันแวบเดียวนะ
ครับ
เออ เพราะว่า เพราะว่ามันปิดไฟไง แต่มันแสงมันลอด แล้วมัน มันเห็นเลยว่าเป็นคนน่ะ
อืม
เป็นคนที่นั่งชันเข่าแล้วมองเรา
ครับ
แล้วก้มมองเราอยู่อะ เออ อันนั้นน่ะช็อกมากแล้ว เฮ้ย หรือเราแบบตาไม่ดีไปเอง คือ คือมัน มันก็ไม่ได้มีอะไรพิสูจน์หรอก อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เออ <chuckles> โอเคครับ โอเค
โอ๊ยแค่เจอเจออย่างงี้ก็โอเคแล้วผมเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเจออะไรพวกนี้ถ้าผมเจอสักครั้งหนึ่งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสติผมจะเป็นยังไงในตอนนั้นเหมือนกันยังไงวันนี้ขอบคุณคุณน็อตมากๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้
ก็ อาครับ ครับผมขอบคุณมาก
สัมภเวสีผีตามตัวครับจะได้ตอกย้ำให้พวกเราว่า
เออ ไม่
ถ้าใครเป็นคนห้อยพระอยู่แล้วนับถือครูบาอาจารย์อยู่แล้วอย่าลืมแล้วกันเนาะ
เออ อย่าลืม อย่าลืมเพราะว่าถ้าลืมก็แย่เหมือนกันนะ
ครับผม
บางที <chuckles>
ครับผม
อาจจะแย่ได้ โอเคครับโอเค
ขอบคุณคุณน็อตมากๆแล้วมีโอกาสพูดคุยกันอีกครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมสวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน